สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บอสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ชาวไร่อ้อยและโรงงานขออ้อยไฟ สี่สิบ อ้อยสด หกสิบ เหตุยังขาดแรงงานตัดอ้อยสดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โรงงานและชาวไร่ ส่งสัญญาณแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ให้กำหนดอ้อยไฟไหม้เข้าหีบไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้อยสด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุยังขาดแรงงานและเครื่องจักรมีไม่เพียงพอ พร้อมแนะให้หักเงินอ้อยไฟไหม้ สามสิบ บาทต่อตันนำมาเฉลี่ยให้อ้อยสดเท่านั้น นะครับ นายสิริวุฒิเสียมภักดีรองประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทไทยซูการ์มิลเลอร์จำกัด ที เอส เอ็ม ซี เปิดเผยว่าโรงงานน้ำตาลเสนอแนวทางการแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ฤดูกาลหีบอ้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในทางเดียวกับที่ชาวไร่อ้อยเสนอให้กำหนดปริมาณอ้อยไฟไหม้เข้าหีบไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้อยสด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยเข้าหีบแต่ละโรงงาน เนื่องจาก การขาดแคลนแรงงานตัดอ้อยสดและเครื่องจักรจัดเก็บผลผลิตหรือรถตัดอ้อยยังมีราคาสูงซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ชาวไร่ไม่มีทางเลือกต้องเผาอ้อยจึงต้องการให้มีการทยอยปรับลดสัดส่วนแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้ทุกฝ่ายมีเวลาปรับตัวนะครับ สำหรับอ้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการ อ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนมีเป้าหมายฤดูหีบอ้อยปี หกสิบสามทับหกสิบสี่ ที่จะลดปริมาณอ้อยไฟไหม้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณอ้อยสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด ซึ่งเป้าหมายนี้ก็เห็นด้วยที่จะผลักดันต่อไปนายศิริวุฒิกล่าวนะครับ อย่างไรก็ตามควรปรับเปลี่ยนแนวทางการหักเงินอ้อยไฟไหม้ในปัจจุบันที่ให้หักตันอ้อยละ สามสิบ บาทนำไปเก็บรักษาไว้ที่กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเมื่อปิดหีบให้นำเงินมาเฉลี่ยให้ชาวไร่ที่ส่งมอบเฉพาะอ้อยสดเท่านั้นเพื่อเพิ่มผลตอบแทนชาวไร่ที่ส่งมอบผลผลิตที่มีคุณภาพให้แก่โรงงานซึ่งแตกต่างจากรูปแบบเดิมที่นำมาแบ่งให้กับอ้อยสดเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอ้อยไฟไหม้ สามสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ชาวไร่ยังเผาอ้อยอยู่โดยยึดหลักการทำดีควรได้ดีเพื่อจูงใจเช่นเดียวกับกันหากกำหนดข้อบังคับมาตรฐานในการหีบสกัดน้ำตาลต่อตันอ้อยเฉลี่ยไม่น้อยกว่า เก้าสิบ กิโลกรัมโรงงานที่หีบสกัดน้ำตาลได้ต่ำกว่าจะต้องรับผิดชอบส่วนต่าง ดังกล่าวเพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานและหากโรงงานใดมีประสิทธิภาพหีบสกัดน้ำตาลที่ดีกว่าก็ควรได้รับประโยชน์และน้ำตาลที่ทำได้ดีเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับสำหรับคลิปนี้ที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่ง ทางโรงงานน้ำตาลก็เห็นด้วยกับชาวไร่อ้อยนะครับ ในการแก้ปัญหาเรื่องอ้อยไฟไหม้นะครับขอ หีบไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบแต่ละวันอ้อยสด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อย และน้ำตาลทรายนะครับ วางเป้าหมายไว้ที่อ้อยไฟไหม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้อยสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเกินจริงไปหน่อยต้องอาศัยเวลาปรับตัวไม่น้อยกว่า สองถึงสาม ปีนะครับเพื่อให้ชาวไร่ได้ปรับตัวได้ทันสถานการณ์นะครับเพราะในช่วงนี้ราคาอ้อยก็ไม่ดีนะครับ สภาวะผลแล้งก็ทำให้ขาดทุนย่อยยับอยู่นะครับจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเครื่องจักรและจ้างแรงงาน มาตัดอ้อยสดที่มี แรงงาน สูงค่าแรงสูงนะครับดังนั้นจึงขอ สี่สิบ หกสิบ นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ